อ่ะตอนนี้มาดู ข้อ 4 นะครับ ก็เป็นเรื่องของการ dot เวกเตอร์ ผ่านไป 3 ข้อสบายๆ ข้อ 4 นี่เริ่มตึงๆแล้วครับ เขาบอกว่าเวกเตอร์ A B C นะครับ ขนาดของ A เป็น 3 ขนาดของ B เป็น 2 ขนาดของ C เป็น 1 A บวก B บวก 4C ได้เวกเตอร์ 0 นี่ เวกเตอร์ 3 ตัวที่รวมกันได้เวกเตอร์ 0 เนี่ย มันจะได้สามเหลี่ยมนะครับ แต่ข้อนี้ครูไม่ได้ใช้ในการวาดรูปไม่เป็นไรนะ คำถามคือ a b b c c a บวกกันได้เท่าไหร่ เห็นไหมฮะ c a คือทุกตัวมันสลับที่กันได้หมด น้องเห็นไหม มันจะมีการคูณแบบวงกลมนึกภาพวงกลมออกไหม A ไปหา B B ไปหา C C ไปหา A มันจะวนกันอยู่ 3 ตัว ถ้าเมื่อไหร่น้องๆเจอแบบนี้ ให้นึกถึง A บวก B บวก C คูณกัน 2 วงเล็บ อ่ะ ดูนะครับ ครูจะยกตัวอย่างจากอันนี้นะ ถ้าเรามี A บวก B บวก C คูณกับ A บวก B บวก C เป็นเวกเตอร์หมดเลย คูณแบบจุดนะครับ คือ dot เห็นไหม คูณเราได้อะไรน้องดูนะฮะ ค่อยๆคูณนะ บางคนถ้าจำสูตรได้แล้วเขียนสูตรไปเลยนะครับ ว่า a กำลัง2บวก b กำลัง2บวก c กำลัง2ยาวไปเลยนะครับ ตอนนี้ถ้าครูค่อยๆคูณครับ ครูเอา a เนี่ยไปไล่คูณ 3 ตัว ครูก็จะได้ a กำลัง2ก่อนเลยถูกไหม เพราะว่า a dot กับ a ก็ได้ a กำลัง2ไม่ต้องเขียนเวกเตอร์ก็ได้ หรือจะเขียนก็ได้ เพราะยกกำลัง2แล้วก็กลายเป็นตัวเดิมนั่นแหละนะครับ ใส่แอปด้วยอ่ะ ต่อมา a ไป dot กับ b ก็บวกกับ a dot b a ไป dot กับ c ก็บวกกับ a dot c ทันไหม โอเคนะ ต่อมาครับ เอา b ไปกระจายครับ b dot กับ b ก็ได้ b กำลังสองครับ นะครับ b dot กับ a ครับ นะฮะ แล้ว b ก็ไป dot กับ c ครับ ครูก็เขียน ต่อมาเอา c ไปกระจายครับ c dot กับ c ก็ได้ c กำลังสองครับ c dot กับ a ก็ได้ c กับ a ครับ c dot กับ b ก็ได้ c กับ b ครับ เห็นไหม พอเราจับตัวที่มันคล้ายๆกันรวมกัน เราได้อันนี้ก่อนนะ a กำลังสองบวก b กำลังสอง บวก c กำลังสอง <coughs> บวกด้วยน้องดูนะฮะ ab นะครับ ba ก็มี2ตัว ac ca ก็มี2ตัว bc cb ก็ถือว่ามี2ตัว คือมันถือว่าเป็นตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นแต่ละคู่จะรวมกันได้2เท่าหมดเลย ครูก็บอกว่ามันได้2เท่าของอะไร ของ a b บวกกับ b c บวกกับ c a ทันไหมฮะ เนี่ยก็จับรวมกันเป็นคู่ๆแล้วก็ได้2ใช่ไหมอันนี้ก็ได้2ก้อนอันนี้ก็ได้2ก้อนอันนี้ก็ได้2ก้อนงั้นเราดึงเลข2มาแล้วเขียนแค่อย่างละตัว นะครับ ตัวนี้คือตัวที่เราต้องการหาถูกไหมโจทย์เขาหาตัวนี้ ส่วนฝั่งซ้ายครับน้องจำได้ไหมว่าถ้าเรามีเวกเตอร์ u นะฮะ dot เวกเตอร์ u มันจะได้ขนาดของ u กำลังสองทุกครั้งอะนะฮะเพราะฉะนั้นเราเขียนตัวนี้ลงมาในฟอร์มนี้เราจะได้ว่าขนาดของ a บวก b บวก c ทั้งหมดกำลังสองถูกไหมเนี่ยเท่ากัน โอเคนะ แล้วโจทย์เขากำหนดมาแล้วด้วยว่าขนาดของ a เป็นเท่าไหร่ ขนาดของ a เป็น3เห็นไหม ครูยกกำลังสองเลยนะได้9ขนาดของ b เป็น2ครับครูยกกำลังสองได้4ขนาดของ c เป็น1ครับ ตัวนี้ก็เขียนไว้ a b b c c a ครับ เขียนนะฮะฝั่งนี้ก็เขียนไว้ก่อนนะครับติดไว้ก่อน โอเคนะ9บวก4บวก1เป็นเท่าไหร่ครับ14บวก2ก้อนของ a b b c c a นะฮะ ปัญหาตอนนี้ก็คือเราติดที่ข้างซ้ายถูกไหมติดที่ข้างซ้ายเราก็หยุดสมการนี้ไว้ก่อนพักไว้ แล้วเราไปหาไอ้ก้อนที่อยู่ทางซ้ายมาว่ามันมีค่าเท่าไหร่ นะครับติดไว้นะ ไปหาก้อนทางซ้ายนี่หายังไงครับ มันมีอีกเงื่อนไขหนึ่งที่โจทย์ให้มาคือ a บวก b บวก 4c ได้0เห็นไหม อ่ะถ้าครูหาอย่างนี้นะ เนื่องจากว่า a บวก b บวก 4c เนี่ยมันเท่ากับเวกเตอร์0น้องเห็นอะไรปะ <laughs> เวลาเขาเขียนนะอันนี้แทรกนิดนึง ถ้าข้างซ้ายเป็นเวกเตอร์บวกกันมันก็ต้องได้เวกเตอร์ ข้างขวาก็ต้องเขียนให้เป็นเวกเตอร์จึงจะเท่ากันได้ก็คือ0ขีดเห็นไหมครับ อ่ะ อย่างนี้ถ้าครูเขียนเป็น a บวก b บวก c เฉยๆมันจะ แยกออกมา 3c ถูกไหมครูก็ย้ายไปไว้อีกฝั่งหนึ่งคือลบ 3c ย้ายตัวนี้ไป ฉะนั้นถ้าเกิดครูใส่ absolute แล้วยกกำลังสอง ใส่ absolute สองข้างปุ๊บ แล้วก็ยกกำลังสอง อย่างนี้ นะฮะครูก็จะได้ทางขวาว่าลบ3กำลังสองก็จะเป็น9ของขนาด c ยกกำลังสองเนี่ยยกกำลังแล้วแยกมาก่อนเลย ซึ่งขนาดของ c มันคือ1เห็นไหม เราก็ใส่ตรงนี้ลงไปเป็น1เพราะฉะนั้นมันจะได้9แปลว่า f a บวก b บวก c แล้วยกกำลังสองเนี่ยได้9นะ เราก็เอาตรงนี้ไปใส่ ในสมการนี้ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า 9 เท่ากับ 14 บวก 2 a b เบื่อจะเขียนไอ้ตรงนี้จริงๆยาวเหลือเกิน c a นะครับอย่างนี้นะ แล้วเราก็ย้ายไป นะครับเพราะฉะนั้น a b เพราะฉะนั้นเยอะเนาะ บวกกับ b c บวกกับ c a นะครับมีค่าเท่าไหร่ครับเราก็คิดเลขนะฮะ ย้าย14ไป ลบกับ9แล้วย้าย2ไปหารนะครับห้ามย้าย2ไปก่อนนะ แก้สมการต้องเป็นแล้วนะครับ เอา9ลบ14ครับเหลือ5เพราะว่า9บวก5ได้14ไงเหลือ5ส่วน2แล้วติดลบเสร็จแล้วนี่คือสิ่งที่เราต้องการ เห็นไหมครับ เราก็ไปหา choice นะครับ choice ก็ตรงกับ choice ที่1ครับลบ5ส่วน2โอเคนะฮะ จุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงที่ว่าเรามองออกไหมว่า A B B C C A นั้นคือการยกกำลังสองมาเห็นไหมฮะ ก็ค่อยๆกระจายลงมาติดรู้อะไรก็แทนติดอะไรก็ไปหานะครับหาเอามาแล้วก็เอากลับมาแทนแล้วก็คำนวณได้คำตอบ โอเคไหม <coughs> จดไปให้ครบ ลองดูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับว่าเมื่อกี้เราเริ่มไว้ยังไง เดี๋ยวจดข้อนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูข้อ5กันครับข้อ5นี่โอ้เป็นโจทย์ที่สวยงามมากนานๆจะเจอสักที โอเคนะข้อนี้ครูผ่านเลยนะครับ